ครูอิ่มนะคะจาก Immu Happy Yogi วันนี้ครูอิ่มจะไม่ได้พาทุกคนมาฝึกโยคะ แต่จะมาอธิบายวิธีการเข้าท่าโยคะในชื่อที่เรียกว่า WarriorII หรือท่านักรบที่ 2 ซึ่งหลายๆคนนะคะ หลังจากที่เจอนักเรียนมาแล้วก็หลายๆคนที่ถามเข้ามาเนี่ยจะมีปัญหาในการเข้าท่า WarriorII บางคนอาจจะรู้สึกไม่มั่นคง บางคนอาจจะรู้สึกว่าเข้าท่าแล้วเมื่อย เมื่อยเกินไปหรือเจ็บตึงในบางส่วนที่มันไม่ควรจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อิมจะมาอธิบายวิธีการเข้าท่า WarriorII หรือนักรบที่2เนี่ยให้ทุกคนได้ลองฝึกตามดู ลองปรับท่ากันเล็กน้อยนะคะว่า alignment หรือการจัดท่าควรจะเป็นยังไง แล้วการเข้าท่า WarriorII ของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วมาเจอกันบนเสื่อนะคะ ยืนได้เลยขอเจอกันในท่ายืนนะคะ วิธีการเริ่มต้นของเราเนี่ยทุกครั้งเวลาที่เข้าท่าเราจะเซตท่ากันไปตามลำดับ นะจากการที่ส่วนล่างสุดที่มั่นคงที่สุดก็คือฝ่าเท้าของเรา เราจะเช็ค alignment กันไปอยู่ในเลเวลที่ทุกคนอยู่ได้ไปตามลมหายใจนะคะ แล้วมีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา step ที่ 1 กางเท้าออกไปค่ะ ความกว้างเนี่ยประมาณ 2 เท่าของช่วงสะโพก ใครที่เริ่มฝึกโยคะจริงจังนะคะ สิ่งที่อยากจะขอคือลองหาเสื่อ ถ้าเป็นมือใหม่ด้วยนะ แล้วกำลังจะเริ่มฝึกโยคะอย่างจริงจัง ให้ลองหาเสื่อที่มีเส้นตรงกลางมาใช้ เราจะเช็ค alignment ได้มากขึ้น ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มากขึ้นนั่นเอง กางเท้าออกไปความกว้างประมาณ 2 เท่าของช่วงสะโพก ยืนตรงกลางเสื่อ ตรงเส้นตรงกลางได้เลย ทีนี้ดูให้เท้านะคะขนานกันเป็นเลข 11 หรือใครที่มีปัญหาเรื่องนิ้วโป้งเท้าเบียดเข้ามาเนี่ย ให้ดูให้เข่านะชี้ตรงมาทางด้านหน้าก่อนเป็นลำดับแรก ถ้าเราไม่รู้ว่า 2 เท่าของสะโพกเป็นยังไง ลองกางแขนออกมาดูค่ะ แล้วจินตนาการดูว่าที่ข้อมือของเราเนี่ยมีเชือกที่มัดลูกตุ้มอยู่ แล้วลูกตุ้มเนี้ยถ้าเรากางแขนออกไปดิ่งลงไปจะต้องเจอกับข้อเท้าของเราพอดี เจอกับข้อเท้าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู step ถัดไปนะคะ หมุนปลายนิ้วเท้า เราจะหันหน้าไปทางซ้าย อิมเป็นกระจกให้นะคะ เปิดปลายนิ้วเท้าซ้ายของเราเนี่ยไปทางด้านซ้าย step ถัดไปก่อนที่จะงอเข่าลงดูนะคะ ให้ส้นเท้าซ้ายของเราเนี่ย ถ้ามีเส้นกลางเสื่อนะ ส้นเท้าซ้ายลากผ่ากลางเท้าขวา ตอนนี้เท้าขวายังชี้ตรงไปทางด้านหน้าอยู่ เนาะ แล้วพอมันอยู่ในระดับนี้แล้ว ค่อยๆย่อเข่าค่ะ งอเข่าซ้ายลง งอเข่าซ้ายลงเสร็จแล้วดูให้หัวเข่าตรงกับข้อเท้า ครูแล้วถ้าเกิดแบบโหลงไปแล้วมันตึงตรงนี้มากๆเลยทำยังไง ยืดตัวกลับขึ้นมาได้เล็กน้อยค่ะ ยืดตัวกลับขึ้นมาได้เล็กน้อย ขออย่างเดียวนะคะ ถ้าลงไปลึกๆแล้วไม่ได้จริงๆนะคะ ขออย่างเดียวยืดขาขึ้นมาได้ แต่อย่าให้หัวเข่าของเรานะคะ มันล้ำไปแบบนี้ ใครที่อยู่ในท่านี้นะคะ WarriorII เช็คตัวเอง เพราะคุณอาจจะเจ็บหัวเข่าได้ ให้ค่ะพาตัวกลับขึ้นมา หัวเข่าตรงกับข้อเท้าไว้ เสร็จแล้ว step ถัดไป เมื่อกี้นี้คุณอาจจะปวดเข่าได้ถ้าเข่ามันล้ำไป ทีนี้ถอยตัวกลับมาแล้ว คุณจะลดอาการปวดเข่าลงเวลาเข้าท่านี้ step ถัดไปนะคะ จะมีนักเรียนหลายท่านเลยที่เข้า WarriorII แล้วก้นเป็นแบบนี้ ทีนี้แรงมันจะไปอยู่ที่หลังล่าง สิ่งที่คุณจะเป็นคือคุณอาจจะเจ็บหลังล่างได้ ให้ทำยังไงนะคะ เอามือจับแบบนี้ค่ะ แล้วหายใจเข้า เอามือข้างซ้ายเนี่ยดันก้นไปด้านหน้า แต่ใครที่รู้จักคำว่างุ้มก้น ให้งุ้มนะคะ ดันก้นไปทางด้านหน้า แล้วแรงมันจะมาอยู่ที่แกนกลางของเราด้วย จำไว้ ดูไว้นะคะ ไม่แอ่นก้นนะคะ ในท่านี้ เก็บก้นเข้ามา สเต็ปถัดไปค่ะ ใครที่ตัวโยกไปแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ เรายังไม่ใช่ท่านั้น ให้ดึงตัวกลับมาค่ะ ตัวของเรา น้ำหนักตัวทิ้งลงไปตรงกลาง balance ตัวเองไว้ สะโพกทั้งสองข้างชี้ตรงมาทางด้านหน้าแบบนี้ นะคะ แล้วกางแขนออกไปค่ะ เก็บก้นอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดึงค่ะ ดึงขา ดึงต้นขาเล็กน้อย เก็บก้น กางแขนในระดับหัวไหล่ ใครที่ยกไหล่แบบนี้ ผ่อนลงสบายๆ สายตาอยากมองมาทางด้านหน้า หรือมองไปทางด้านซ้ายนะคะ ตามมือหลักเนี่ย ตามขาที่หันไปทางด้านข้างเนี่ย ได้เช่นกัน แล้วค้างท่าอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาวค่ะ เยี่ยมมากค่ะ แล้วค่อยๆออกจากท่านะคะ กลับมาเจอกันในท่ายืนค่ะ เดี๋ยวอิมทวนนะคะ วิธีการเข้าท่าแบบใช้ลมหายใจไปด้วย เมื่อกี้นี้เราอธิบายไปทีละสเต็ป ต่อจากนี้นะคะ อิมจะอธิบายไปพร้อมๆกับการเข้าท่าตามลมหายใจ กางเท้าออกไป ความกว้างประมาณ 2 เท่าของช่วงสะโพกนะคะ เอามือเท้าเอวไว้ก่อน หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกเปิดปลายเท้าซ้ายไปที่หัวเสื่อทางด้านซ้าย จากนั้นค่อยๆงอเข่าซ้ายลงเบาๆค่ะ เก็บก้นไว้หายใจเข้าดึงท้องกางแขนออกมาค่ะ หายใจออกผ่อนไหล่ลงสบายๆ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกนะคะ ใครที่อยากหมุนศีรษะไป หมุนไปได้เลย แล้วหายใจเข้า หายใจออกยาวค้างท่าอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการเข้าท่า WarriorII ดูนะคะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ